ถ้านายกรัฐมนตรีถูกรางวัลที่หนึ่งคุณจะเชื่อไหมว่าเขาถูกเองเพราะดวงจริงๆ แม้จะไม่ผิดกฎหมาย แต่รู้ไหมที่นายกควรหลีกเลี่ยงการซื้อลอตเตอรี่ เพราะอาจมีข้อครหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน มีหลายเหตุผลที่นายกถึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ เช่น หนึ่ง. นายกเป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูง การซื้อหวยอาจเข้าข่ายมองว่าขัดจริยธรรม เพราะลอตเตอรี่คือการพนันที่ถูกกฎหมาย สอง. ถ้าถูกขึ้นมา คนจะสงสัยว่ามีการล็อกผลหรือไม่ และจะทำลายความเชื่อมั่นในระบบลอตเตอรี่ สาม. เสียภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือ เพราะการเป็นผู้นำต้องเป็นแบบอย่าง การซื้อหวยคือการหวังพึ่งดวง ไม่ใช่สิ่งที่ควรส่งเสริม สี่. ป้องกันการแสวงหาผลประโยชน์จากตำแหน่ง ในหลายประเทศ ผู้นำจะหลีกเลี่ยงการพนันทุกชนิด แม้จะถูกกฎหมายเพื่อความโปร่งใส ยิ่งลอตเตอรี่ที่ขายเกินราคา และนายกไปซื้อ ก็ยิ่งทำให้ตอกย้ำถึงปัญหาว่ามีอยู่จริง และประชาชนจะมองว่าไม่แก้ไขและสนับสนุนด้วย เรื่องลอตเตอรี่อาจดูเล็ก แต่ถ้าผู้นำขยับผิดนิดเดียว ความเชื่อมั่นทั้งประเทศอาจสั่นคลอนได้ ถ้าคุณชอบความรู้แบบนี้ กดติดตามช่องล้านคอนเทนต์ไว้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า